ไซเมียวโชแมลงพิษสารพัดประโยชน์ของนาราคุ คุณรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นอินุยาฉะในคลิปนี้ ผมจะเอาสิ่งมีชีวิตอันหนึ่งนะครับมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนั่นก็คือไซเมียวโชนั่นเองนะครับไซเมียวโชคือตัวอะไรไซเมียวโชคือเป็นแมลงพิษนะครับของนาราคุนั่นเองนะซึ่งไอตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นว่านาราคุมีการใช้งานตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่ามันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับสามารถใช้เล่นงานศัตรูก็ได้นะครับสอดแนมก็ดีเออซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าที่ของไซเมียวโชเท่าที่ผมคัดมานะมีอยู่สี่อย่างครับที่มันทำบทบาทสี่อย่างเนี้ยบางอันนี่คือแบบใช้ตลอดทั้งเรื่องเลยบางอันโผล่มาให้เห็นแค่ไม่กี่ครั้งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูบทบาทสี่อย่างนั้นของไซเมียวโชกันเนาะแต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักแมลงตัวนี้ก่อนครับว่ากลไกอะไรพวกนี้ของมันเป็นยังไงนะไซเมียวโชนะครับถ้าเราดูรูปร่างหน้าตาของมันเราก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายเป็นแบบตัวต่อนะครับตัวต่อในที่นี้คือแบบเป็นแมลงตัวต่อนะไม่ใช่แบบตัวต่อเลโก้นะครับผมซึ่งไซเมียวโชมันมีความเป็นตัวต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแวบแรกเราก็จะพอรู้ว่ามันมีพิษนะครับผมซึ่งถามว่าแมลงพิษเนี่ยเกิดจากนาราคุหรือเปล่านะครับผมคำตอบคือไม่ใช่นะครับผมมันไม่ใช่ปีศาจอะไรที่เกี่ยวข้องกับนาราคุครับแต่ว่าตัวของไซเมียวโชเนี่ยเรียกว่าเป็นแมลงพิษที่มาจากขุมนรกครับผมก็ไม่รู้ว่านาราคุมันไปเอามาได้ยังไงนะและเท่าที่นาราคุไปเอามานะครับนาราคุเอามาเพาะพันธุ์ด้วยตัวเองพอเอามาเพาะพันธุ์ด้วยตัวเองปุ๊บเนี่ยไซเมียวโชก็คือจะมีจำนวนมหาศาลเลยนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นแมลงขุมนรกของตัวไซเมียวโชได้ดีเลยคือว่าเหมือนกับมันมีตัวตนที่กึ่งๆว่าอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้หรือเปล่านะครับนั่นก็คือรังของมันนั่นเองครับครั้งแรกที่เราได้เห็นไซเมียวโชก็คือตอนที่นาราคุเนี่ยมอบรังของไซเมียวโชให้กับเซโชมารุเพื่อให้เซโชมารุเอาไปต่อสู้กับอินุยาฉะโดยที่ว่าตอนนั้นรู้ว่ามีมิโรคุอยู่นะครับแล้วก็มิโรคุสามารถใช้ช่องว่างแห่งลมได้ใช่ไหมไซเมียวโชเนี่ยเป็นตัวผนึกช่องว่างแห่งลมอย่างดีเลยนะครับเราจะได้เห็นว่ารังของไซเมียวโชที่ขนาดไม่ใหญ่มากขนาดนี้นะมันก็ยังสามารถเรียกไซเมียวโชออกมาได้จำนวนมหาศาลเลยนะครับนั่นหมายความว่ารังของไซเมียวโชอาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างที่ทำให้สามารถกักเก็บไซเมียวโชจำนวนแบบนับพันนับหมื่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะหลักๆก็คือไซเมียวโชอยู่ในรังพวกนี้ก็ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือใช้คำว่าวนอยู่รอบๆนาราคุนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นสิ่งสื่อสารอะไรบางอย่างของนาราคุนาราคุสามารถใช้สิ่งนี้ในการสื่อสารกับคนที่ตัวเองต้องการสื่อสารได้อะไรพวกนี้ไปนะซึ่งเท่าที่ดูในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวเวลาที่มันอยู่ตัวสองตัวเพราะว่าเราสามารถกำจัดมันได้ทันทีใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันอยู่เป็นฝูงอย่างเงี้ยเวลาที่มันรุมต่อยรุมกัดอะไรคนต่างๆนานาปุ๊บเนี่ยก็ถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันและแน่นอนว่าไซเมียวโชเนี่ยก็เกือบทำให้มิโรคุไปอยู่โลกหน้าแล้วนะครับผมแหมพิษมันร้ายแรงจริงๆนะเจ้าตัวนี้ซึ่งผมถือว่าเป็นตัวกิมมิคตัวหนึ่งที่ดีของเรื่องนะครับเราจะได้เห็นตัวไซเมียวโชเนี่ยวนเวียนอยู่กับเนื้อเรื่องตลอดเวลาเลย บางทีไม่มีนาราคุนะแต่ก็มีไซเมียวโชมาให้เราเห็นอะไรพวกนี้แต่อยากให้มีการพูดถึงที่มาที่ไปอะไรพวกนี้ของไซเมียวโชให้มันละเอียดมากกว่านี้นะครับก็จบนิยามง่ายๆว่าไซเมียวโชคือแมลงพิษจากขุมนรกนั่นเองนะง่ายๆแค่นี้เลยครับทีนี้เนี่ยการใช้งานไซเมียวโชที่เราจะเห็นตลอดเนื้อเรื่องนะครับจะมีประโยชน์รวมๆอยู่ที่สี่อย่างเดี๋ยวผมจะขอไล่ตามลำดับโดยที่ว่าอันไหนเห็นน้อยๆหน่อยก็จะพูดถึงก่อนนะครับอันไหนที่เป็นประโยชน์สูงสุดก็จะพูดถึงในช่วงท้ายๆนะครับผมอันแรกเลยเนี่ยที่เห็นว่าน้อยมากๆเลยก็คือเอาไว้ใช้ต่อสู้ครับผมไซเมียวโชเอาไว้ใช้ต่อสู้ได้นะครับท่านผู้ชมก็คืออย่างที่บอกนะมันเป็นตัวต่อครับผมมันไม่ใช่ว่าบินเข้าช่องว่างแห่งลมแล้วช่องว่างแห่งลมจะถูกผนึกอย่างเดียวตัวของไซเมียวโชมันก็เป็นตัวพึ่งตัวต่อที่มีเหล็กในเหล็กในของมันนะครับสามารถใช้โจมตีใส่สิ่งมีชีวิตได้แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยเท่าที่ผมจำได้ติดตาเลยก็คือจะเป็นตอนที่ไซเมียวโชรุมเล่นงานจาเคนนะครับซึ่งเหล็กในของไซเมียวโชเนี่ยถ้าเราดูจากความเจ็บปวดของจาเคนเป็นไปได้นะว่าทำให้จาเคนถึงตายได้เหมือนกันครับต้องใช้สมุนไพรพิเศษนะที่รินไปเก็บให้และเซโชมารุก็จะเอื่อมๆนิดนึงว่าไอ้ผู้ติดตามสองตัวนี้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นห่วงนะแหมไปช่วยรินไปช่วยจาเคนแล้วก็เอาสมุนไพรมาให้จาเคนแล้วจาเคนก็รอดชีวิตมาได้ซึ่งภาพจำของผมเลยที่ว่าเห็นว่าไซเมียวโชมันไปต่อสู้ไปทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ต่อยจาเคนนะครับอันนี้ก็คือเห็นน้อยสั้นๆจบไปครับผมประโยชน์ที่สองนะครับประโยชน์ที่สองเนี่ยคือการเก็บของครับการเก็บของในที่นี้คือเวลาที่นาราคุเขาให้คนที่เขาหลอกใช้ไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยไซเมียวโชมันก็จะแอบดูอยู่ห่างๆนะครับพอแอบดูอยู่ห่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมีของอะไรที่เป็นประโยชน์ที่สามารถเก็บมาได้ก็จะให้เก็บมานะครับหลักๆที่เห็นก็คือจะเป็นเศษลูกแก้วสี่วิญญาณนั่นเองครับผมอย่างตอนแรกที่ไปเจอกับเซโชมารุแล้วก็ให้เซโชมารุเอาแขนมนุษย์ที่ติดลูกแก้วสี่วิญญาณไปต่อสู้กับอินุยาฉะอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือเซโชมารุต่อสู้แล้วชิงดาบเขี้ยวอสูรไม่ได้แล้วแล้วก็กำลังจะกลับไปนะครับแขนของมนุษย์เนี่ยมันมีเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอยู่เซโชมารุก็เลยแบบว่าไอ้พวกไซเมียวโชเนี่ยที่มันตามเราเพราะว่ามันอยากได้เศษลูกแก้วสี่วิญญาณคืนสินะงั้นก็เอาไปนะครับเซโชมารุก็โยนเศษลูกแก้วสี่วิญญาณให้ไปปุ๊บไซเมียวโชก็บินหายไปเลยครับแล้วก็อย่างตอนที่ต่อสู้กับพวกเจ็ดสังหารนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพวกเจ็ดสังหารเนี่ยมีเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอยู่เหมือนกันตอนนั้นก็คือว่าพวกเจ็ดสังหารเนี่ยมีเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอยู่เข้าใจว่าเตรียมไซเมียวโชไว้เพื่อที่จะแบบถ้าเกิดว่าเศษลูกแก้วสี่วิญญาณมันหล่นลงมาแล้วเจ็ดสังหารไม่ได้ส่งต่อซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยผมว่าไซเมียวโชก็เอาเศษลูกแก้วสี่วิญญาณไปได้ครับแต่ทีนี้มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าตอนที่จาโคสึต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วก็เกือบตายใช่ไหมตอนนั้นก็คือบาดเจ็บสาหัสแล้วแต่ว่าเรนโคสึเนี่ยมาเอาเศษลูกแก้วสี่วิญญาณของจาโคสึไปแล้วทีนี้ปิ่นปักผมของจาโคสึมันร่วงลงมานะครับไซเมียวโชก็เลยเอาปิ่นปักผมเนี่ยไปให้บังโคสึแล้วก็บังโคสึก็รู้ว่าเรนโคสึเป็นคนฆ่าจาโคสึณตอนนั้นด้วยการชิงลูกแก้วสี่วิญญาณไปนะครับเออก็คือเนี่ยเห็นไหมเวลามีของเก็บตกนู่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ยไซเมียวโชจะสามารถเอาไปส่งให้กับเป้าหมายได้นะครับเรียกว่าเป็น Grab ที่มาก่อนการนั่นเองนะส่วนประโยชน์ที่สามของไซเมียวโชที่เราได้เห็นนะครับก็ต่อเนื่องกันมากับประเด็นเมื่อกี้เลยนะครับก็คือไซเมียวโชสามารถใช้เป็นสิ่งที่เรียกคล้ายๆว่าวิทยุสื่อสารได้นั่นเองนะครับคือไซเมียวโชเนี่ยเราไม่เห็นมันพูดหรอกนะครับจำนวนมันมหาศาลขนาดนั้นมันจะพูดทีละตัวทีละตัวก็ใช่เรื่องการสื่อสารของไซเมียวโชเนี่ยคือเหมือนกับไปบินข้างๆเป้าหมายใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับสามารถส่งสารอะไรบางอย่างได้ นี่แหละครับเป็นตัวการันตีอย่างดีเลยว่ามันไม่ใช่แค่แมลงพิษธรรมดามันเป็นแมลงพิษจากขุมนรกนะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไซเมียวโชมันทำอย่างนี้ได้เฉพาะกับนาราคุหรือเปล่านะครับสรุปก็คือไม่ใช่นะเออประโยชน์ที่สามเนี่ยจะใช้คำว่าเป็นการส่งข่าวเป็นการสอดแนมศัตรูอะไรพวกนี้ก็น่าจะครอบคลุมนะซึ่งนาราคุครับเขาจะใช้ไซเมียวโชในการที่ไปเฝ้าดูนู่นเฝ้าดูนี่นะเวลาที่ศัตรูจะมานู่นศัตรูจะมานี่เนี่ยไซเมียวโชจะเห็นแล้วเหมือนนาราคุเขาจะเห็นผ่านสายตาของไซเมียวโชได้ด้วยนะครับหรือถ้าไม่เห็นปุ๊บเนี่ยไซเมียวโชสามารถบินแล้วก็เอาเรื่องราวมาบอกได้นะอย่างตอนที่จาโคสึตายที่ผมบอกเมื่อกี้ไซเมียวโชเอาปิ่นปักผมมานะครับแล้วก็เอามาบอกบังโคสึว่าเรนโคสึเป็นคนฆ่าจาโคสึอย่างเงี้ยครับผมบังโคสึก็รู้ได้ผ่านตรงนี้นะครับหรือตอนกิงโคสึตายไปอย่างนี้ไซเมียวโชก็มาบอกบังโคสึเออแล้วก็บังโคสึก็รู้ข่าวนั่นเองนะและยังอยู่ในประเด็นที่สามอยู่นะครับก็คือเรื่องของการสอดแนมคืออย่างที่บอกว่าไซเมียวโชเนี่ยไปรับสารอะไรบางอย่างมาแล้วก็เอามาบอกกับนาราคุได้หรือนาราคุอาจจะเห็นภาพผ่านไซเมียวโชอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างตอนที่อินุยาฉะจะไปต่อสู้กับภูตมังกรกระดูกใช่ไหมตอนนั้นไซเมียวโชเนี่ยเหมือนกับว่าฟังท่านปู่เมียวกะคุยกับอินุยาฉะอยู่แล้วก็ไซเมียวโชบินผ่านมาพอดีอุ๊ยมันน่าฟังจังเลยงุ้งงี้แล้วก็เอาเรื่องราวเนี้ยไปบอกกับนาราคุนะครับนาราคุก็เลยส่งหุ่นเชิดของตัวเองเนี่ยไปละลายเล็บที่ผนึกภูตมังกรกระดูกอยู่นั่นเองนะเออซึ่งตรงเนี้ยนาราคุจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้เลยถ้าไม่มีไซเมียวโชนั่นเองนะครับผมอ่าถือว่าสารพัดประโยชน์ดีนะตรงนี้อย่างที่บอกนาราคุสามารถที่จะแบบฉันรู้ฉันเห็นนู่นนี่นั่นได้หมดเลยครับต่อไปประโยชน์ที่สี่ของไซเมียวโชนะครับก็คือการเอาไว้ผนึกช่องว่างแห่งลมนั่นเองครับแน่นอนว่าเรื่องราวของไซเมียวโชถ้าเป็นภาพจำที่แบบลืมไม่ลงเลยและผมว่าประโยชน์เนี้ยของไซเมียวโชชัดเจนสุดก็คือเรื่องของการที่มิโรคุมีช่องว่างแห่งลมที่สามารถดูดทุกสรรพสิ่งเข้าไปในช่องว่างแห่งลมได้ใช่ไหมวิธีป้องกันนี้นาราคุสามารถใช้กับมิโรคุได้นะครับแต่ว่านาราคุเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กับมิโรคุโดยตรงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่จริงเนี่ยร่างกายของนาราคุเนี่ยมันมีพิษที่ทำให้ช่องว่างแห่งลมดูดเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วคือถ้ามิโรคุเล็งช่องว่างแห่งลมใส่นาราคุอย่างเงี้ยครับพิษมหาศาลเนี่ยมันจะปลิวเข้าช่องว่างแห่งลมแล้วช่องว่างแห่งลมนั้นก็จะทำให้มิโรคุได้รับความเสียหายจากพิษไปด้วยแต่นาราคุเอาไซเมียวโชไปใช้ในเชิงไหนครับผมเอาไปไว้ให้คนที่ตัวเองต้องการหลอกใช้ครับเจ็ดสังหารก็ดีนะครับหรือจะเป็นอาบิฮิเมะนะครับที่เป็นปีศาจนกเนาะหรืออย่างตอนที่หลอกใช้เซโชมารุอย่างเงี้ยก็ให้ไซเมียวโชไว้เพื่อที่จะป้องกันช่องว่างแห่งลมนะครับคือช่องว่างแห่งลมเนี่ยเวลาที่ใช้งานปุ๊บวิธีการก็คือว่ามันจะดูดสิ่งที่เล็งอยู่รอบๆข้างเนี่ยให้เข้าไปในสิ่งที่คล้ายๆหลุมดำนะนะแต่ว่าแน่นอนว่าตัวละครหลายตัวที่เจอช่องว่างแห่งลมในครั้งแรกปุ๊บก็จะอุ๊ยตกใจนี่มันอะไรกันนี่แล้วก็จะพยายามหลบออกจากทางของช่องว่างแห่งลมแต่ไซเมียวโชไม่ใช่ครับผมไซเมียวโชนอกจากมันจะไม่หลบแล้วมันยังบินเข้าช่องว่างแห่งลมให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบบริการส่งถึงที่เลยนั่นเองนะแล้วพอไซเมียวโชบินผ่านช่องว่างแห่งลมปุ๊บเนี่ยพิษที่อยู่ในตัวไซเมียวโชมันก็เหมือนกับจะทำปฏิกิริยากับมือของมิโรคุทำให้ร่างกายของมิโรคุได้รับพิษของไซเมียวโชไปนั่นเองซึ่งครั้งแรกที่มิโรคุโดนเนี่ยมิโรคุเองเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองก็จะไม่รอดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รอดมาได้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าใช้ไปบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายทนไม่ไหวแล้วก็ถึงตายได้เหมือนกันนะครับคือปริมาณเนี่ยเขาไม่เคยบอกอยู่แล้วว่าดูดไซเมียวโชไปประมาณไหนนะมิโรคุถึงจะตายไปอะไรพวกนี้นะครับหลังๆเราก็จะเริ่มเห็นว่ามิโรคุบางครั้งก็ไม่กลัวไซเมียวโชแล้วเนาะตอนที่ต้องการปกป้องซังโกะอย่างเงี้ยเอาเฮ้ไซเมียวโชกับไซเมียวโชวะใช้ช่องว่างแห่งลมดูดเข้ามาเลยเพื่อที่จะปกป้องผู้หญิงที่ข้ารักอะไรอย่างงี้นะครับก็มี ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของไซเมียวโชกับ สี่ ประโยชน์ของมันนะครับว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งก็เป็น สี่ อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะ อันนี้ก็เป็นการสังเกตจากเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับ ข้อมูลถามว่ามีบ้างไหมก็พอมีครับผมแต่ว่าข้อมูลที่ผมหาในเน็ตมันก็จะระบุไปในเชิงที่ผมบอกนี่แหละว่าข้อมูลของมันนะค่อนข้างน้อยนะครับเป็นแมลงพิษจากขุมนรกแล้วก็เอาไว้กันช่องว่างแห่งลมเป็นหลักนั่นเอง ผมก็เลยพยายามหาประเด็นอื่นเสริมเข้ามาให้ว่าไซเมียวโชมันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับก็จะเป็น สี่ อย่างนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลอื่นเพิ่มเสริมเติมเข้ามาได้นะครับกับหัวข้อไซเมียวโชอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ ว่ามันทำอะไรได้อีกมากกว่านี้ไหมนะครับผมดูอย่างในภาคของยาชาฮิเมะนะครับก็ไม่มีปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เท่ากับว่าตัวตนของนาราคุน่าจะเป็นตัวชี้นำตัวไซเมียวโชมาครับแต่ว่าพอนาราคุไม่อยู่แล้วไซเมียวโชก็ไม่มาให้เราเห็นอีกเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นของไซเมียวโชก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ